ตอนคุณเป็นสายไหนเวลาเรียนออนไลน์ <laughs> สนุกว่ะ สายเรียน สายหลับ สายกิน สายอวดแม่นี่ฉันมีอุลตร้าแมนเจ็ดสี เฮ้ย อุลตร้าแมนมีกี่สีวะ ไม่ใช่เจ็ดสี ฉันมี อาร์ ทู ดี ทู ยักษ์ เฮ้ย อืมเป็นไง มีเปล่า มีเปล่า นี่ฉันเล่น fingerboard เป็นน่ะ เออ มีเปล่าทำได้เปล่า อืม เนี่ยฉันอยู่บ้านฉันชอบเล่นกาวมากเลยรู้ไหม หอมยิ่งเลย สายเงียบ อ่า วันนี้นะคะ ข้อสิบสี่ไหน อ่า ชิติพัฒน์ตอบหน่อยค่ะ สายตลอด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เอ้าเขาเข้ามาแล้ว โอ้โห โอ้โหเขาสอนอะไรกันบ้างวะไม่แม่ช้าช้าช้า สายโดด วิชาหายตัว สายเกมอะ เฮ้ยโต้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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ยิงสิ ไม่ยิงวะ เออยิงเลยนั่นน่ะ
อ๋อไอ้ชิติพัฒน์
เอาไป
ชิติพัฒน์
ครูเรียกถามแล้วแป๊บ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  ครับอาจารย์
เซลล์สัตว์คืออะไร
ตัวตนของมนุษย์ครับ
เฮ้ยพิษ ครั้งนี้อาจารย์ในศูนย์คะแนนนะ ไปท่องมาไหม
ครับขอบคุณค่ะ เอาต่อสิรออะไรล่ะนี่โอ้โห สายอุปกรณ์
เอาล่ะเด็กชายชิติพัฒน์ลบห้าร้อยบวกสามสิบได้เท่าไหร่คะ
สี่ร้อยครับ สี่ร้อยเจ็ดสิบครูสี่ร้อยเจ็ดสิบครับ
ผิดค่ะนักเรียนไปนั่งตรงนู้นเลย
<laughs> เออ ผิดเหรอครับ <laughs> ครับ สายแหลกเออ วันนี้ ซื้อไวรัสมาใหม่ <laughs> ลดความเร็วโดยเฉลี่ยกี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงเจ้านักเรียน ผมขอตอบครับ อ้าวนักเรียน เด็กชายชิติพัฒน์ ฮัลโหล ทำไมเสียงแหลกจังอะลูก เฮ้ย ฮัลโหลได้ยินไหมเนี่ย สายฟังเพลง ปล่อยเพลงมันเล่นไปแล้วกันเราก็นั่งเรียนนั่นแหละ อ้าว โดนหักคะแนนแล้ว สายทำหลายอย่าง เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยสอบนี่หว่าสอบ วิชานี้ก็ต้องทำการบ้านคณิตอยู่ไหนวะ อันนี้ภาษาไทย เฮ้ยยังต้องทำ เขียนชื่อ อ๋อ เฮ้ยรถคันนี้ก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ยชอบ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่านอกเรื่อง เอ่อเอาไงก่อนคณิตก่อนเอาคณิตก่อนเอ๊ะแต่เราเรียนสุขศึกษาอยู่ เออไม่ได้ไม่ ว้าว สายแม่เรียก นิวตรอนกับอิเล็กตรอนคืออะไรวะ น่าจะอยู่ในนิวเคลียสนะ อืม
ตา ไปเก็บผ้าเร็ว
อะไรนะครับ
เก็บผ้าให้แม่ก่อนลูก
อ๋อเรียนอยู่อ่ะ อ๋อ ครูครับขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำครับ ฮี่ เพิ่งล้างจานไปนี่หว่า นี่อีกแล้ว สายแอค เออมีอะไรครับอาจารย์ผมมาเรียนแบบ อย่างเงี้ยมันสไตล์ของผมอะ ฮัลโหลครับคุณตำรวจ คุณครูคนนี้สอนไม่ดีเลยครับ จับหน่อยครู เอ้ยตำรวจ ผิดบทบาทแล้วเอ้ยตำรวจ สายรับพัสดุ คืออะไรครับ เอ้า ไปรษณีย์มาส่ง พี่ชอบส่งมาเวลาเรียนว่า เอ้ยอะไรวะ เฮ้ย Tar CTP ว่ะ very good โอเค เราแกะกันเลย <laughs> บ้าเอ้ยโอ้โห ทากาวน้ำไปครับ ยุ่ยเลย โอเคครับ เรามาแกะกันครับว่าข้างในมันมีอะไร อ่าแล้วตรงนี้ด้วยครับ นี่ วู้ มีของครับ มีใบด้วย คือ <laughs> พยายามทำให้เหมือนแบบไม่เตรียมไง นี่ครับโหตอนนี้คือฉลองร้อย sub แล้ว โอ้โทษโทษผิดด้านผิดด้าน ทั้งแผ่นว่างครับมีแค่ตรงนี้เขียน <laughs> ยินดีด้วยสำหรับร้อย sub นะครับมันเขียนอย่างนี้ แล้วก็มีอีกหนึ่งชิ้นครับ <laughs> ลุ้นนะดีลุ้นนะดี ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยครับสามสองหนึ่ง โอ้โห เป็นยังไง เฮ้ย เงียบเหรอทำไมเงียบจังวะ แต่ ถือว่า ทำไว้เป็นเกียรติกับตัวเองนะครับก็ ไม่มีอะไร ก็สำหรับทุกคนด้วยนะครับที่ ขอบคุณจริงๆที่ทำให้ถึงร้อย sub ได้ครับมันมันนานนะ แต่ถามว่าขี้เกียจไหมก็ขี้เกียจเลย ก็ขี้เกียจเลย แล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ด้วยนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์เลยนี่ครับนี่คือ top สิบครับที่ติด คอมเมนต์ commenter commenter นะครับ โอเคต่อไปนี้เดี๋ยวไอไอแผ่นเนี้ย มันจะอยู่ตรงนี้ตลอด แต่ตอนนี้ช่างมันกัน ร้อย sub ครับก็ขอบคุณทุกคนด้วย แล้วผมก็ได้มีการอัปเดตเรื่องฉาก ห้องอะไรไปสักนิดเดียว เพราะว่าทำให้มันโล่งต่อการอัดคลิปหน่อย ก็ถือว่าเป็นการอัปเดตเล็กๆน้อยๆส่วนตรงนี้ทำอะไรไม่ได้นะครับ เข้ามาต้องไหว้ประจำ ขอบคุณร้อย sub ครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า ไปแหละ